หวานใจผู้ใหญ่จอมซีนหนึ่ง take หนึ่ง
ทำไมไม่หันทางนี้
พี่ขอที
เฮ้ยจริงเฮ้ยจริงเฮ้ยจริง เฮ้ยจริงเฮ้ยจริงดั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 ง
หวานใจผู้ใหญ่จอมซีนหนึ่ง
ดังดังกว่านี้อีก
หวานใจผู้ใหญ่จอม
พอแล้วเสียงแตกแล้ว
ซีนหนึ่ง take หนึ่ง
หวานใจผู้ใหญ่จอม action
โย นี่นายโกรธฉันเหรอ นายเป็นไรหรือเปล่า
ผมไม่ได้โกรธคุณ ผมแค่หงุดหงิดตัวเองอะ ผมหงุดหงิดที่ตัวเองเป็นแค่เด็ก ทำอะไรไม่ได้สักอย่างอะ แต่พิธีอะ พิธีเขาเป็นผู้ใหญ่ มีหน้าที่การงาน มีความรู้ ผมอะ แค่เรียนให้จบอะผมยังทำไม่ได้เลยอะ
คิดดีด้วยเหรอลูก คิดดีแล้วเหรอลูกฮะ
ป้า
ฮะ
ครับ คือป้าครับ
ไม่ต้องมาเรียกป้าแล้ว
คุณลุงครับ
อย่ามาเรียกผมว่าลุง พ่อหามาให้ ก็ไม่ชอบ เรียกแม่มาคุยสิ
ป้าครับแต่ ผมรักโยจริงๆนะครับป้า
มานี่สิแม่
ว่าไงคะคุณพ่อคะ
รู้เรื่องทั้งหมดทำไมไม่บอกผม
อุ้ยตาย ไม่ไม่
ไม่เตรียมตัวมา คือออกมาแบบ
ใครจะไปคิดว่าให้เป็นเมียพี่หม่ำอ่ะ
เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ย
หวานใจผู้ใหญ่จอมครับ
เอาเก้าอี้มานั่งคุยดีที่เออ
นี่เตรียมเป็นที่สุด
เออมานี่เลยมานี่เลยเอา เปียฟังฝั่งนู้น
ได้ค่ะ
เออ
เออ
มามามาเออมานี่มานี่เออมา
นั่งเลยค่ะนั่งเลย
ไม่ใช่แล้ว นั่งนั่งข้างบนบอกเมียนั่งข้างบน
โอเค
ใครเล่นเป็นอะไรเนี่ยหวานใจผู้ใหญ่จอมเนี่ย
ครับผมผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
เป็นจอม
ผู้ใหญ่จอมขวัญครับ
เป็นจอมขวัญแล้ว
ภูมิรับบทเป็นโยธินครับเด็กหนุ่มจากเมืองกรุงครับ
ภูมิ
ใช่
เล่นเป็นชื่ออะไรนะ
โยธินครับ
โยธินนะ
โอ้ย
กี่โมงกี่ยามเนี่ยฉายเนี่ย on air เนี่ย
ทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งครับทางช่อง Workpoint ครับ
วันวันเดียวเลยเหรอ
วันเดียวเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ละครเปิดขึ้นเยอะนะ
ค่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ไม่แทบจะไม่มีนะ
ครับ
ในโลกมันเปลี่ยนนะ
ใช่ครับโลกเปิดกว้างแล้วครับความเท่าเทียมเองอะไรเอง
ใช่
โอ้ยแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับเนี่ยค่ะทั้งแบบคู่พระเนาะคือเรียกว่าไงฟินอะเมื่อสักครู่อะตอนแบบง้อกันกอดคือตอนนี้บรรยากาศมันฟินเนี่ย
เขินไม่เขินกันไหม
โอ้ย
มีบ้างครับ
บ้าครับแต่ว่าทำกันบ่อยครับก็เลยชิน
อย่าไป
เฮ้ยทำอะไร
อันนี้ work กันนานไหม
ผมไม่นานครับ
เหรอ
work กันไม่นาน
work ยังไงบ้าง
เวิร์กช็อป
ก็ไม่คือคือจริงๆมีมีมีครับมีครับ
มีมีจูบไหมมีจูบไหม เหรอ ขำไหมหัวเราะกันไหม
โอ้ไม่เลยครับของพวกเราคู่เราไม่มีเลย
ไม่ครับ
คือเขาว่าจะเป็นพระเอกใช่ไหมครับ
เออ
ตัวละครผมก็จะเป็นนายเอกในตามบท
แล้วแล้วพี่พี่หนุ่มกับพี่แหม่มน่ะเขาเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เป็นพ่อแม่ของโยธินฮะ
พ่อแม่เขาครับใช่ครับ
นี่ใช่ไหม
ค่ะ
พี่หนุ่มพี่แหม่มพี่แหม่มจินตลา
ค่ะนี่
อื ม
อุ้ยเคมีเคใจเข้ากันนะพี่หม่ำแล้วรู้ปะคะล่าสุดเนี้ยไปแอบทราบข้อมูล exclusive มา
ว่า
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเขาเลือกคนนี้นะ
จริงเหรอ
เขาเลือกแสดงหรือยังไงคะ
เลือกยังไงล่ะครับ
แบบว่าเอ้ยจะต้องแบบถ้าจะเข้าคู่แสดงเรื่องนี้ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนี้
ขอเป็นคนนี้
ไม่คือคือผมอยากเล่นกับน้องอยู่แล้วอะไร
เลย
อืม
เงี้ยครับแล้วคือจริงๆผมผมมีมีเป็นแบบเหมือนพระอาจารย์หลวงพ่ออะไรเงี้ยครับคือท่านห่วงผมมากท่านก็บอกว่าเนี่ยจะเอาใครมาเล่นด้วยนะ
เออ ควร ควรจะเล่นกับคนลักษณะแบบนี้
อะไรเงี้ยครับ
คุณพ่อหลวงพ่อทักมา
ไม่คือหลวงหลวงพ่อก็แบบ เหมือนดูดูเขาจะมีลักษณะตรงข้อ
อืม
บริเวณโง่เฮงอะไรครับแบบหลวงพ่อบอกอ่ะอันเนี้ยผ่านแล้วดูดูนานมากนะครับดูกันอยู่มาครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงเลยทุกอย่างผ่านผ่านเสร็จแล้วปุ๊บหลวงพ่อก็บอกว่าอ่ะหลวงพ่อจะทำให้เองสองคนรู้ ว่าเราสองคนเนี่ยมีบุญสัมพันธ์กันแค่ไหน
เฮ้ย
ตอนนี้หลวงพ่อเห็นแล้วนะ แต่เราสองคนเนี่ยไม่เห็นหลวงพ่อทำไม่เห็น แล้วหลวงพ่อทำไงครับน้องภูมิ
ก็
อ่าหลวงพ่อก็คือมีการให้นั่งสมาธิครับ
เหรอโอ
ใช่ฮะ
โอ้ยบุญ้สัมพันธ์กันมากเลยอ่ะ
เป็นละครรักหวานแหววนะผึ้งผึ้งยังตอมผมอยู่เนี่ย
อะไรนะครับ
เนี่ยเออ
มีมีมีจริง
เออ
จริงเหรอ
จริงจริงครับ
เป็นละครรักหวานแหววมากผึ้งอยู่ตัวหนึ่งมีผึ้งอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ยเอาพึ่งออกเอาพึ่งออกให้กัน
นะฮะ
เอาแล้ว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 เอาไปแล้ว
และกันหน่อยสิคะ
อะไร
เอาไปแล้ว
โอ
นะครับ
ออกไปแล้ว
้ยนะคะทีนี้เนี่ยบอกว่าบรรยากาศกองคือลักษณะแบบชมทุ่งชมนกชมไม้เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศตอนที่แบบว่าเราเข้าฉากด้วยกันหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
โอ้ยจริงๆมันมันสวยมากเลยเนาะ
ใช่คือแบบคือภูมิอะเป็นเด็กที่มาจากต่างจังหวัดอยู่แล้วแล้วเวลาเราไปเล่นละครที่
ครับ
มา
แบบเกี่ยวกับ
มาเจอผู้ใหญ่จอม
ใช่ฮะ
เออในเรื่อง
เหมือนเราได้กลับบ้านตัวเราเองไงครับ
เออ
ครับ
ได้เห็นแบบวิถีชาวบ้านวิถี local ของ
ใช่ครับ
ชาวบ้านต่างๆครับวัฒนธรรมไทยก็สวย
อ่า
เวลามีสวีทกันอย่างเงี้ยแบบในกองเนี่ยเขินไหมเราเขินป่ะ
คือผมไม่เขินนะคือผมอะชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
นะ เออ
มันแบบมันทำให้เราแบบเติมเต็ม
สายลูกซะด้วย
ท้าทายท้าทายท้าทาย
หัวใจ ใช่ครับมัน มันดึงดูดเราแบบมาสิมาสิอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เขาเขาชอบเล่นเกินบทครับ
จริงเหรอ
เวลาเล่นเขาชอบเกินบทคนเนี้ย
เออ
ยังไงบ้างคะ
เขาบอกบอกให้จูบนิดเดียวนี่ก็จะจูบเกินจูบจูบจูบอะไรเงี้ยเขาจะเป็นอย่างนั้นใช่ครับ
โอ้ย
มันเป็นตาม feeling อะครับตอนนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
คือคือในบทสมมติบทจะเขียนว่าจุ๊บใช่ไหม
ใช่ฮะ
ค่ะ
จุ๊บแต่น้องภูมิจะไม่จุ๊บน้องภูมิจะมากกว่านั้นน้องภูมิก็จะจูบมากขึ้นจะ
เลยจุ๊บเป็นจูบเลย
อ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ื ม
feel นั้น
แล้วก็ตามน้ำไป improvise ไป
เราก็โอเคครับ
เขาสมยอมอะครับ
เราก็ชอบอยู่ด้วยสมยอมใช่ไหม
เขาสมยอมครับ
เออ
ครับ
เป็นละคร รักแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
ก็ผู้ใหญ่จอมใครชอบใคร
จริงๆมันมันเป็นการ
ต่างคนต่างชอบแหละ
มันเดินเดินทางไปเรื่อยๆครับคือตอนแรกคือคือเขาเกลียดผมเขาภาพของเขาก็คือผู้ใหญ่บ้านจะต้องแบบมีหนวดมีเคราถือปืนกดดันคนอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมาถึงปุ๊บเขาก็แบบ
เออ เออเออ
นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงเหรอ
อ่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งกับสองก็คือว่ารู้สึกว่าแบบคนคนนี้พ่อสั่งให้ดูแลเขาจะ
า
อ่า
ต้องไปอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยต้องอยู่นอกเมืองแต่ทำไมแต่แต่ต้องอยู่เมืองนอกแต่สุดท้ายแล้วโดนบังคับให้อยู่นอกเมือง
อยู่นอก นอกเมืองฮะ
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเราเรารู้สึกยังไงรู้สึกไง
ใช่ รู้สึกว่าคือตอนแรกเราอะพ่อแม่เรายังบังคับเราไม่ได้เลย
อืม
และเขาเป็นใครทำไมเขาแบบ
มันบังคับเรา
มาบังคับเราอย่างเงี้ยเราก็เริ่มไม่โอเคแล้วแต่พออยู่ไปอยู่มาจุดประสงค์ของเขาอะมันแฝงไปด้วยความรักความเอ็นดูของเราเราก็สัมผัสได้ถึงตรงนั้นเงี้ยเราก็เลยแบบอุ๊ยใจอ่อนนะโหไม่เคย
เอออ่า อ่า
ใช่ครับ
เจอเงี้ย
เออ
ก็หลวมตัวเข้าไปครับ
แล้ว
เฮ้ย
แล้วเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราเรา เราไปดูเราไปเวิร์กช็อปไปดูผู้ใหญ่บ้านไหมดูกำนันดูอะไรไหม
อืม
มีครับมีครับคือคือไปเจอผู้ใหญ่บ้านจริงๆครับ
เออ เหรอ
ไปเจอผู้ใหญ่บ้านจริงๆไปไปเรียนรู้วิถีชีวิตอะไรแต่ว่าคือผมไม่ได้ไปเรียนรู้กับผู้ใหญ่บ้านที่เป็นแบบวัยโตเลยขนาดนั้นนะ
เขาเป็นยังไงเขาพูดยังไง เออ
ผมไปเจอผู้ใหญ่บ้านแบบอายุประมาณยี่สิบเก้า
อืม
เหรอ
ยังเด็กอยู่แล้วก็ความคือคือตัวละครต้องเราต้องบอกว่าตัวละครเราเป็น แอล จี บี ที ถูกต้องไหมครับ
ค่
อืม
เราผมก็เลยได้ไปเรียนรู้กับผู้ใหญ่บ้านที่เป็น
ะ
แอล จี บี ที เหมือนกัน
อ่
อ่า
ว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดการยอมรับอะไรเพราะว่าตัวละครผมอ่ะคือเราเรามีความว่าแบบเกิดการยอมรับพอสมควรอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากรู้ว่าเออแต่ละคนผู้ใหญ่บ้านแต่ละคนได้รับการยอมรับแบบนี้ทั้งในหน้าที่การงานทั้งการดูแลทั้งวัยทั้งในเรื่องของ
า อืม
แอล จี บี ที ของเราเองเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ก็รวบรวมข้อมูลตรงนั้นมาแล้วก็เอามาปั้นใหม่เหมือนปั้นก้อนใหม่กลายมาเป็นผู้ใหญ่จอมครับ
โห
คือ
ทำกันบ้านหนักมากเลยอ่ะ
เด็ก
ใช่ครับ
เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ คือการแสดงออกการท้าทายการกล้าของเขาเนี่ยผมว่ามันเต็มร้อยที่เป็นนักแสดงไง
ครับ
นี่อย่างเนี้ยถ้าเป็น
ค่ะ
เล่นหนังที่เป็นแบบจ้องตากันสวิตรักกันเนี่ยนี่จะไม่มองตาเลย
นี่ฟ้าร้องแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ฟาลองแล้วใช่แล้ว ไม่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 กล้าสาบานที่ไหนแล้ว
<laughs> รุ่นรุ่นนี้ไม่กล้ามองตา
ไม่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 มองถ้าถ้ามอง
ค่ะ
ถ้ามองปั๊บจะหัวเราะทันทีเลย
ครับ
หลุดนะหลุด
หลุดเล่นหนังกับใครก็แล้วแต่ถ้ามีมีซีนสวีท
ครับ
เรารู้สึกได้แต่เราไม่กล้ามองตาเราจะหัวเราะ
ครับ
หัวเราะแล้วเราก็ถ่ายไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ
ก็เรารู้สึกแบบ มัน
มันเขินนะ
นิดหน่อยเหรอ
มันเขิน
อ่า
จับมือกันแค่เนี้ยยังเหงื่อแตกเลยเลย
ไม่คือผมชอบจับก้นไงก็เลย
อันนั้นก็ ไม่อันนี้คือเด็กเดี๋ยวนี้เขา
อ๋อ
แบบคือสบายๆก็คือการแสดง
อันนี้ผมเรื่องจริงนะ
เอ้ยคือ
อุ้ย
การแสดง
คือของผมอะให้กำลังใจกันด้วย
เขินอะ
อืม
ค่ะ
การแบบชอบแบบคือน้องเขาจะชอบแบบ
จับแค่ก้นเหรอ
สมมติสมมติอันนี้ก้นผมสมมติจะแบบ
อาจจะเพิ่มนี่
ผมมีกำลังใจแล้วเดี๋ยวผมไปเล่น
อุ้ย
ชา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 พลังฮะ
ละเห็นไหมเขาจะเป็นอย่างนี้ชาร์จพลังกันอะไรเงี้ย
เออ
ค่ะอุ้ยแต่ก็อยากเห็นนะเรื่องของการจ้องตาขอสักแมทได้ไหมคือ
เออ
จ้องตาเอาแบบไม่เอาหูนะไม่จ้องหูเหมือนพี่หม่ำนะ
เออ เอออย่างนี้ไม่ได้เลยยิ่งเป็นผู้ชายยิ่งไปกันใหญ่เลยหัวเราะใหญ่เลยทีเนี้ย
ค่ะ อะอยากจะรู้เหมือนกันว่าช็อตแบบซีนจ้องตากัน
เออลองจ้องตาเออเออ
หวานเป็นยังไง
เขาทางผมเลยครับเยียเลยฮะแน่นอนฮะเรื่อง
เฮ้ยจริงเหรอ อ่ะทุกคนอยากเห็นไหมตบมือหน่อย ผู้กำกับคะสั่งเลย
หวานใจผู้ใหญ่จอม action พี่ขอแจมด้วยได้ไหม เออนี่เขาก็ไม่ได้รู้สึกเขินอะไรเลยนะ
ไม่เลยอ่ะแล้วมันฟินมาก
ธรรมดา
อ่ะแต่ทีนี้เมื่อกี้
ครับ
มันธรรมดาไป
อ่าฮะ
ฮะ
เอาน้องเซนจ้องตาผู้กำกับค่ะ
โอ้พอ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 ก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อน
ไม่ได้พ่อ
พอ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  กราบเลยครับกราบแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
คือคือเคมีเคใจนี่คือออกมาเลยนะ
ก็ฝากติดตามนะครับผมซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอมด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนติดตามเรื่องราวของแบบว่าเออแบบความรักที่เกิดแบบท่ามกลางทุ่งนา อะไรอย่างเงี้ยครับท่ามกลางแบบชนบทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ว่าคือแบบอยากให้ทุกคนลุ้นว่ากว่าสองคนนี้เขาจะรักกันได้ยังไงรวมถึงการที่ผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
ต่อสู้เพื่อแบบว่าแบบเพื่อประชาชนเพื่อชาวบ้านเพื่อดำรงตำแหน่งการเป็นผู้ใหญ่บ้านเพื่อช่วยเหลือทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไง
อืม
ค่ะ
อะไรอยากให้ลุ้นและมีหลายตัวละครครับที่มาสร้างสีสันสร้างเรื่องราวสนุกๆมากมาย
ค่ะออกอากาศวันไหนกี่โมงคะ
นะครับ ได้ครับ
วันศุกร์วันศุกร์
ทุกวันศุกร์นะครับเวลาสามทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม ครับ
อ่าขอบคุณน้องเซนน้องภูมิมาก
อ่า
ขอบคุณ
ทั้งสองท่าน
ขอบคุณค่ะ
มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
เลย
หวานใจผู้ใหญ่จอ
ครับ
ครับ
อ้าวหม่ำโต๊ะเดียวต้องไปก่อนเจอกันทุกวันอาทิตย์บ่ายสามสี่สิบห้าครับช่องหมายเลขยี่สิบสาม Workpoint สวัสดีคร
สัวัส
บ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้ก็มาทำอะไรกันนะลูก
มาขายของค่ะ
มาขายของครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องไอซ์ค่ะ
อันนี้ชื่อกระชาย
ชื่ออะไรนะ
กระชาย
กระชายขาวหรือกระชายดำ
กระชายขาวครับ
นี่น้องไอ้นะนี่กระชายน้องไอ้เป็นคนที่ไหนลูก
เพชรบูรณ์ค่ะ
กระชายเป็นคนที่ไหนครับชาย
อันนี้คนไทย
ไทยใหญ่หรือไทยเล็ก
ไทยกลางครับ
ไทยกลางด้วย เอาแล้ว แล้วไอ้ขายอะไรลูก
ขายบ๊วยลืมผัวค่ะ
มันลืมผัวยังไง
กินปุ๊บลืมปั๊บเลยค่ะ
ลืมเมียมีไหมกระชาย
ลืมเมียไม่มีค่ะ ถ้าลืมเมียจะอยู่ยากค่ะ
ง่วงแล้วมั้งเนี่ยง่วงแล้วเนี่ย
อันก็มี
ลุงหม่ำนัดผมมาขนาดนี้ผมจะไม่ง่วงได้ไง
เอาเลยขายเลยลูกอ่ะ
บ๊วยลืมผัวหวานหวานไหมคะกินปุ๊บลืมปั๊บเลยนะคะ
ตามข้าวโพดไปครับที่กัดได้นะ
เยลลี่ก่อนได้ค่ะ
หวานหวานขึ้น
โอ้
หวานหวานขึ้น
ย
ได้นะคะ